มาพูดถึงอีกคนหนึ่ง
ใครคะ พี่บิ๊ก
คุณพี่บิ๊กศรุต
อืม
คือเขาเป็นโรคเรียกได้ว่าขาฉิ่ง
นี่เพิ่งเคยได้ยินนะโรคขาฉีก
คือคุณผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจว่าขาฉิ่งคืออะไรฮะพันภาพกว้างขาฉิ่งเป็นงี้ ขาฉิ่งเป็นงี้ อ่ะนี่เดี๋ยวดูตัดกว้างก่อนนะฮะปั๊บเข้ามาขาฉิ่งจะเป็นคนเดินอย่างนี้
อ่า อ๋อเดินเดินปลายเท้าปิดเข้าหากัน
ใช่เหมือนคนใส่เหมือนคนใส่อะไรเกียร์อ่ะนะนะฮะก็จะเป็นแบบเป็นขาปิดแต่ว่า
เกียะ อืม ค่ะ
ในตอนวัยรุ่นก็ยังไม่เป็นไร
อืม
แต่พออายุเยอะขึ้นมาเนี่ยนะครับมันมีปัญหานะครับทำให้การเดินของเขาเนี่ยมันลำบากเขาจึงเข้ารับการผ่าตัดนะครับผมอาการขาฉิ่งนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ เออ อ่า
แล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
อ่ะก็หลังๆมาพี่บิ๊กก็บอกนะคะว่ามีอาการเจ็บที่เอ็นรองเข่ามาก
อืม
แล้วก็ขาเนี่ยมีความไม่เท่ากันมากขึ้นนะคะ
ครับ
ก็เลยเข้ารับการผ่าตัดให้ขาเท่ากันตอนนี้เนี่ยก็ยังต้องดามเหล็กเอาไว้ที่ขาเนาะประมาณสองอ่า
อ่า
สามถึงสี่ อาทิตย์ค่ะ ขอโทษ สามถึงสี่ อาทิตย์ค่ะเพราะบอกฝากบอกคนที่เป็นโรคขาชิงเหมือนกันว่าอ่ะจะต้องออกกำลังกายยังไงให้มันเหมาะสมค่ะ
อ่านะครับ
ก่อนที่จะทำการผ่าตัดเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเจ็บมากๆนะครับเอ่อเจ็บที่กระดูกอ่อนที่มันรองอยู่ตรงหัวเข่ากับหน้าแข้งครับเอ่อขาซ้ายผมเตี้ยกว่าขาขวา คุณหมอก็บอกว่าให้หยุดวิ่ง เพราะว่าวิ่งนี่มันกระทบกระเทือนเยอะ แต่มันไม่เกี่ยวกับการวิ่งนะวิ่งดีแต่สุขภาพ แต่สำหรับขาอย่างผมเนี่ยยิ่งวิ่งกระดูกอ่อนยิ่งไม่ดีอ่ะผมก็หยุดวิ่งไปแล้วก็ออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานแล้วก็เดินขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ ก็เดี๋ยวมันก็จงค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆแหละ
อ่ะก็สำหรับใครที่มีพฤติกรรมการเดินแบบพี่บิ๊กคือปลายเท้าปิดเข้าหากัน
ครับ
ลองสังเกตอาการตัวเองดูบางทีเนี่ยเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันอะเราไม่ทันได้สังเกตเราไม่รู้ตัวหรอกแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับทุกๆคนนะคะ
อืม ถูก ครับ
ยังไงก็ขอให้พี่บิ๊กหายไวๆนะคะ
ครับผม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ